และนั่นคือการทดสอบความแข็งแกร่งของ vivo Y สองร้อย ห้า จี ตัวนี้ครับ สุดทนท้าชนทุกสเปคครับ ผมพัดจาก 3PAT Review นะครับ จากการทดสอบ drop test มาน่าจะเป็นร้อยครั้งเลยนะฮะ vivo Y สองร้อย ห้า จี มาพร้อมกับขอบด้านข้างตัวเครื่องแบบ Metallic High Gloss ความเงาฉ่ำแบบนี้เนี่ยอาจจะคิดว่าเป็นรอยง่ายไหม ตกแล้วเกิด damage หรือเปล่านะครับ แต่จากการที่ทดสอบมาเนี่ยอย่างที่คุณเห็นเลยว่า ต่อให้ขอบเครื่องลงก็ตามนะครับ ยังมีความเงาฉ่ำในทุกมุมของตัวเครื่องเลยครับ ต้องบอกว่าเขาออกแบบได้เก่งมากๆในครั้งนี้นะฮะ อาจจะมีคนสงสัยว่าเป็นเครื่องเดียวกับที่ drop test หรือเปล่า มีการสลับเครื่องหรือเปล่านะครับ ถ้าเราสังเกตกันที่หน้าจอเนี่ยอาจจะมีตัวของร่องรอยต่างๆนะครับที่เกิดขึ้นจากการ drop test บ้าง จากการสไลด์ไปกับพื้นบ้างนะครับ ซึ่งถ้าเราลอกออกเปลี่ยนแผ่นใหม่ก็ไร้ปัญหาครับ แน่นอนครับตัวเครื่องมีการติดฟิล์มกันรอยมาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ในชีวิตจริงเนี่ยเราอาจจะเผลอเลยนะครับทำตกจากเก้าอี้ทำตกจากโต๊ะนะครับหรืออาจจะทำน้ำหกใส่บ้างนะครับ vivo Y สองร้อย ห้า จี ป้องกันน้ำและฝุ่นระดับ ไอ พี หกสิบสี่ ถ้าเกิดว่าเกิดอุบัติเหตุนะครับ เช่นฝนตกหนักๆมานะครับ หรือแม้กระทั่งมีแก้วน้ำอยู่นะครับ ปัดน้ำหกใส่นะครับ ก็ไม่ต้องกังวลว่าตัวเครื่องจะได้รับ damage กับเรื่องนี้นะครับ เขาสามารถป้องกันน้ำและฝุ่นที่เกิดจากอุบัติเหตุได้ในระดับหนึ่งนั่นเองครับ ซึ่งจากการทดสอบ drop test นี้นะครับเราทดสอบในระยะไม่เกิน หนึ่ง เมตรนะฮะก็เป็นระยะปกติแบบโต๊ะแบบนี้ก็ประมาณ เจ็ดสิบ เซนนะครับกระเป๋าผู้ชายก็ประมาณ เจ็ดสิบ เซน แปดสิบ เซนช่วงนี้เป็นระยะที่เรามักจะเผลอเลยทำเครื่องตกพื้นกันเป็นส่วนใหญ่นั่นเองครับอย่างไรก็ดีนะครับทั้งหมดนี้เนี่ยเป็นการทดสอบจากพวกเราเหล่าบล็อกเกอร์นะครับชีวิตจริงไม่แนะนำให้ทำตามนะครับ vivo Y สองร้อย ห้า จี มีให้เลือกทั้งหมด สาม สีครับ คือสีเงิน Titanium Silver สีนี้ครับ ซึ่งมีความสวยงามเงาฉ่ำอย่างมาก ผมชอบสีนี้นะครับ และตัวเครื่องนะครับฝาหลังก็จะมีการเล่นแสงกับแสง ยู วี นะครับ หรือว่าแสงแดดเนี่ย เมื่อเราออกแดดมานะครับ ฝาหลังก็จะเปลี่ยนสีไปอีกสีนึงครับ เป็นสีอมเขียวๆหน่อยนะครับ เรียกว่าเป็นลูกเล่นหนึ่งที่ทำให้ตัวเครื่องสามารถเปลี่ยนสีฝาหลังได้นะครับ กลับมาจากแดดนะครับ เข้าสู่ที่ร่มเนี่ย ตัวเครื่องก็จะกลับมาเป็นสีเงิน เป็นสี Titanium Silver ตามปกตินั่นเอง แต่ใครอยากได้สายหวานขึ้นมาหน่อยนะครับ ก็จะเป็นสีนี้ครับ Dreamy Violet จะเป็นสีม่วงนะครับที่ให้ความชวนฝันนะครับ มีความละมุนนะครับ ขอบด้านข้างเนี่ยก็จะมีความอมม่วงๆนะครับ อมความ Violet หรือใครชอบสีดำเข้มๆที่เป็น Dynamic Black ก็มีให้เลือกเช่นกันครับ หน้าจอมีความสว่างมากครับ สูงสุดถึง หนึ่งพันแปดร้อย nits เลย และเป็นหน้าจอแบบ AMOLED ที่มีขนาดใหญ่พิเศษอีกด้วย ทั้งหน้าจอ AMOLED และลำโพงที่ดังสูงสุด สามร้อยเปอร์เซ็นต์ เองเนี่ยทำให้คุณสามารถเพลิดเพลินกับ Entertainment ต่างๆ ได้ดี ทั้งแนวตั้งและแนวนอนเลยครับ หน้าจอ AMOLED อี โฟร์ ขนาด หกจุดหกเจ็ด นิ้ว มีอัตรา refresh rate ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ ให้สีสันที่สวยงามชัดเจนเป็นธรรมชาติ มาพร้อมกับขอบจอบางพิเศษ อัตราส่วนหน้าจอต่อตัวเครื่องถึง เก้าสิบเอ็ดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ และให้ความละเอียดเป็น Full เอช ดี Plus เลยครับ จะดูคอนเทนต์แบบไหนก็คมชัดสีอิ่มโดนใจ มาพร้อมระบบปกป้องดวงตา เอส จี เอส Eye Care Protection อีกด้วย แถมยังเป็นลำโพงคู่ Duo Speaker เร่งความดังได้สูงสุด สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยความเป็นหน้าจอแบบ AMOLED ทำให้สามารถใช้งาน Always on Display ได้ รู้เวลาตลอดแม้ปิดหน้าจอ โดยแทบจะไม่กินแบตเลยครับ ปลดล็อกตัวเครื่องได้ทั้งการสแกนใบหน้าและสแกนนิ้วบนหน้าจอ vivo Y สองร้อย ห้า จี มาพร้อมกับแบตเตอรี่ขนาด ห้าพัน มิลลิแอมป์ครับ เรามั่นใจได้เลยว่าแบตเตอรี่นี้จะอยู่กับเราไปยาวนานครับ สี่ ปีบวกๆเลย เขาการันตีนะครับว่ารองรับการใช้งานที่ สี่ ปีนะครับ หรือ หนึ่งพันหกร้อย ครั้งในการชาร์จนะครับ สุขภาพของแบตเตอรี่เนี่ยจะมากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ขึ้นไปนะครับ ซึ่งรองรับการชาร์จไวครับที่เป็น vivo Flash Charge แปดสิบ วัตต์ด้วยอะแดปเตอร์ชาร์จเร็วนะครับ แถมให้ในกล่องไม่ต้องซื้อเพิ่มนะครับ รุ่นนี้แถมให้ครบๆเลยนะครับ ทั้งตัวของเคสรอบตัวเครื่องนะครับ ฟิล์มกันรอยหน้าจอที่ติดมาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว และอะแดปเตอร์ชาร์จเร็ว vivo Flash Charge แปดสิบ วัตต์ พร้อมสายชาร์จ แถมให้ในกล่องครบๆ ไม่ต้องซื้อเพิ่ม ไม่ต้องซื้อแยกครับ แบตเตอรี่ก้อนใหญ่จุใจขนาด ห้าพัน มิลลิแอมป์อเวอร์ตัวนี้สามารถรองรับการรับชมวิดีโอต่อเนื่องได้สูงสุดถึง สิบห้า ชั่วโมง และมาพร้อมกับ Smart Charging Engine สองจุดศูนย์ ช่วยยืดอายุการใช้งานแบตเตอรี่ และเพิ่มความปลอดภัยในการชาร์จได้มากขึ้นครับ ในด้านของความแรงมาพร้อมกับ Snapdragon สี่ Gen สอง Octa Core แปด แกนสมองครับ โดยแบ่งเป็นสองบวกหก Core นะครับ สอง แกนแรง และ หก แกนประหยัดพลังงานนั่นเอง แรมเป็นแบบ แอล พี ดี ดี อาร์ โฟร์ เอ็กซ์ แปด และ สิบสอง กิกะไบต์ ครับ ROM หรือ Storage ที่เป็น ยู เอฟ เอส สองจุดสอง ครับ สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ และ ห้าร้อยสิบสอง กิกะไบต์ นั่นเอง โดยถ้าไม่พอคุณสามารถเพิ่ม Micro เอส ดี card อีก สอง เทราไบต์ ครับ รองรับ Extended RAM หรือ RAM ส่วนขยายได้อีก แปด หรือ สิบสอง กิกะไบต์ พร้อมฟังก์ชันการบีบอัดแอปพลิเคชัน Background เพื่อลดการใช้แรมที่รันบน Funtouch โอ เอส สิบสี่ ความแรงระดับนี้ปัดฟีดโซเชียลได้สบายๆครับ โดยข้อดีของ Snapdragon สี่ Gen สอง ก็คือไม่ใช้พลังงานมากเกินไป สามารถ balance พลังงานได้ดีครับ บวกกับแบตเตอรี่ที่ให้มาถึง ห้าพัน มิลลิแอมป์อเวอร์ ถ้าเราไม่ได้เล่นเกมนะ ใช้แอปโซเชียลทั่วไปบอกเลยครับ แบตอึดเป็นวัน สอง วันค่อยชาร์จทีก็ได้ ความเร็วของชิปเซตตัวนี้บวกกับแรมที่มีมาให้เยอะนะครับทำให้สามารถแบ่งหน้าจอเล่นได้ จะเปิดแอปโซเชียลสองแอปนะครับ แบ่งหน้าจอแบบยืดหยุ่นตามที่เราต้องการเลย อยากให้แอปบนกว้างหน่อย เล็กหน่อย แคบหน่อย หรือเท่ากัน ก็สามารถปรับได้ และมีแอป shortcut นะครับที่คุณสามารถลากจากมุมขวาจอตรงนี้ได้ครับ เราสามารถเข้าสู่แอปพลิเคชันที่เราตั้งไว้ได้รวดเร็วมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นแอปตัวไหนนะครับ จะเปิดเป็นหน้าต่างลอยแบบนี้มา และคุณสามารถกดให้เต็มหน้าจอเพื่อใช้งานเต็มฟังก์ชันได้เลย สำหรับเรื่องเล่นเกมก็ต้องยอมรับตามตรงว่ารุ่นนี้อาจจะไม่เน้นเล่นเกมจ๋านะ แต่ก็เน้นเพลิดเพลินได้ครับ frame rate ได้ที่สูงนะ ส่วนความละเอียดเนี่ยก็ได้ที่สูงมากตามที่ขึ้นอยู่ตรงนี้สำหรับ Call of Duty เลยครับ โดยมี Ultra Game Mode และ Multi Turbo มาให้นะครับ และยังสามารถเปิดตัวเกม โฟร์ ดี ได้ด้วยสำหรับเกมที่รองรับ เช่น พับ จี Mobile สามารถเปิดได้นะ แต่ว่า Call of Duty Mobile และ อาร์ โอ วี จะไม่สามารถเปิดฟีเจอร์นี้ได้ครับ อย่าง พับ จี Mobile เราก็สามารถปรับ setting การตั้งค่ากราฟิกได้ประมาณนี้ frame rate อยู่ที่สูงนะครับเต็มที่เลย และถ้าเกิดว่าเราเลือกเป็นกราฟิกต่ำสุดเนี่ยจะได้ที่สูงมากครับ จากการทดสอบเล่นมานะครับ ถ้าเกิดว่าเราไม่เน้นเล่นเกมจ๋า เน้นเพื่อความเพลิดเพลินอะเล่นแบบฆ่าเวลาไปนะครับ ไม่ใช่โปรเกมเมอร์ ผมว่าใช้ได้เลยนะ หน้าจอนะครับ สีสันเป็นธรรมชาติอิ่มสดดีครับ ไม่สดจ๋าเกินไปครับ ดูธรรมชาติ และยังเห็น detail เห็นรายละเอียดของตัวเกมได้ดีอยู่ครับ อย่างที่คุณเห็นในกล้องนี้เลย ในกล้องนี้เป็นอย่างไรตัวเครื่องจริงเป็นอย่างนั้นครับ ด้วยความที่หน้าจอเป็นที่ Full เอช ดี Plus แล้วนะครับ ดังนั้นเนี่ยรายละเอียดต่างๆ สามารถเก็บได้ครบถ้วนกับหน้าจอใหญ่ หกจุดหกเจ็ด นิ้วตัวนี้ และ อาร์ โอ วี ก็เช่นกันครับ เราสามารถปรับความละเอียดของภาพได้ที่ระดับสูงนะครับ สูงสุดไม่สามารถปรับได้นะ โดยที่เราเริ่มต้นที่แบตเตอรี่ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับสำหรับการเล่นแบบ ห้า วี ห้า นะครับ ในโหมดนี้วันนี้ mage เยอะหน่อยนะครับ ก็จะเห็นว่าเอฟเฟกต์ก็ตะลุมตุ้มๆกันพอสมควรนะครับ เราเล่นแบบเปิดเสียงเล่นปกติเลยนะครับ รู้สึกได้ว่าเอ้ยความลื่นไหลที่ขึ้นมาบนหน้าจอที่เป็นแบบ หกสิบ เอฟ พี เอส ตลอดเวลานะครับ มันก็รู้สึกใกล้เคียงแบบนั้นจริงๆนะครับ เล่นแล้วก็ไม่ได้รู้สึกกระตุกนะครับการควบคุมทิศทางก็เป็นตามราคาของสมาร์ทโฟนแหละ ไม่ได้แบบโอ้โปรแกรมเมอร์จ๋า แต่ว่าก็ไม่มีแบบว่าเบี้ยวไปเบี้ยวมานะครับ หรือว่ากดตรงนี้ไปตรงนั้นไม่เป็นนะครับ ตัว mage ตัว assassin ที่ต้อง combo บ่อยๆยาวๆ ก็สามารถทำได้ดีครับ ลำโพงคู่ดัง สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็อย่างที่คุณได้ยินเลยครับ จนจบเกมไป สิบสอง นาที แบตลดไปแค่ สามเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น Call of Duty เราก็จะพูดเหมือน อาร์ โอ วี ครับ แสดงผลได้เต็มจอดี ลำโพงดังดีครับ แต่ว่าความลื่นไหลในการปัดเนี่ย เราต้องมีการปรับจูนเพิ่มระดับหนึ่งนะครับ การเล็งการยิงก็จะต้องใช้ความสามารถใช้สมาธิมากขึ้นอยู่ประมาณนึงครับ เป็นรุ่นที่ไม่ได้เหมาะกับโปรแกรมเมอร์จ๋าครับ แต่ว่าสามารถเล่นเกมเพื่อฆ่าเวลาเพื่อความสนุกเพลิดเพลินได้ ฟีเจอร์ เอ ไอ ก็มาครับ ยกหนึ่งตัวอย่างก็คือ เอ ไอ Erase นะครับ หรือว่ายางลบ เอ ไอ ครับ เพียงแค่เราวงวัตถุที่เราต้องการนะครับ เขาจะทำการ select เลือกนะครับ และทำการลบตกแต่งภาพตรงนั้นให้เนียนกริบๆเลยครับ แบบนี้ฮะ ทั้งคนทั้งเก้าอี้ก็หายไปแล้วครับ หรือจะวงเฉพาะคนก็ได้นะครับ เห็นไหม เอ ไอ Erase ก็จะเลือกเฉพาะคนครับ หนึ่ง สอง สาม คนหายไปเรียบร้อยแล้วครับ ตอนไปถ่ายวิวสวยๆอ่ะมักจะมีคนติดมาเนาะ ก็ไม่ต้องหลบมุมบางมุมแล้วครับ ถ่ายมุมสวยได้เลย และใช้ยางลบ เอ ไอ ตัวนี้ลบคนออกไปจากฉากเราได้เลยครับ ไม่เพียงแค่คนเดียวนะ คือถ้ามีหลายคนหลายอย่างในฉากนะครับ คุณก็สามารถที่จะกดลบได้จนคุณพอใจเลยครับ จะลากเองก็ได้นะ หรือว่าใช้ เอ ไอ ก็ได้นะครับ นอกจากนี้เนี่ยความเก่งก็คือ เอ ไอ มันฉลาดมากนะ เช่นผมวงแว่นตาผมที่มันมีเงาสะท้อนอ่ะ อ่า เดี๋ยวรู้ว่าไปกับใครไง ใช้ยางลบ เอ ไอ วงไปนะครับ เฮ้ย แว่นดำแล้วนะฮะ เงาสะท้อนหายไปแล้วนะครับ ทำทั้งสองข้างได้เลย แล้วเนียนกริบด้วยนะ เจ๋งป่ะ เจ๋งป่ะ ใช้งานได้จริงครับ ผมยังมีการทารุณที่โหดขึ้นนะครับ ด้วยการลบคนทั้งฉากออกไปราวกับทาดอสดีดนิ้วฮะ เนี่ยฮะ ตรงเงาบนเคาน์เตอร์ ผมก็ลบออกให้เนียนๆได้เลยครับ ยางลบ เอ ไอ ครั้งนี้ทำงานได้ดีจริงครับ ใครที่ซื้อ vivo Y สองร้อย ห้า จี ไปนะครับ คุณเลือกฉากที่คุณต้องการได้เลย ตรงไหนเกินมาค่อยใช้ยางลบลบไปครับ หรือใครอยากลบคนออกนะครับ ใช้แต่ background อย่างเดียวเพื่อไปตัดต่อในอนาคตที่หลังเนี่ย มันก็ลบคนได้เนียนกริบแบบนี้ โมดูลกล้องดีไซน์ตัวกล้องทรงเพชรครับ ให้ความเรียบหรูสวยงามเกินราคา กล้องหลักครั้งนี้ให้มา สอง ตัวครับ เป็นกล้องหลัก ห้าสิบ ล้านพิกเซล และกล้อง Ultra Wide Angle แปด ล้านพิกเซลครับ และถ้าเราสังเกตกันจะเห็นว่ามีไฟ เอ ไอ Aura Light มาให้ด้วยนะครับ สามารถปรับความสว่างได้ สาม ระดับนะครับ และสามารถปรับค่าอุณหภูมิแสงนะครับ หรือว่าเคลวินแสงได้โดยอัตโนมัติเลย สังเกตไหมอ่ะแบบเนี้ยขาวหน่อยนะครับ แบบขาวเลย ขาวอมเหลืองนะครับ หรือจะเป็นแบบอมส้มเลย ก็สามารถปรับได้ครับ ปรับเองก็ได้นะครับ หรือว่ากดอัตโนมัตินะครับให้ เอ ไอ ของตัวเครื่องเนี่ยในการตรวจจับนะครับ แล้วก็ยิงแสง Aura Light ไปนะครับในจังหวะที่เหมาะสมนะครับในอุณหภูมิแสงที่เหมาะสมได้เลย ซึ่งไฟ เอ ไอ Aura Light ในครั้งนี้เนี่ยสามารถใช้งานแยกจากตัวของไฟแฟลช แอล อี ดี ได้เลยนะครับ ใช้งานได้ยืดหยุ่นมากๆครับ จะเปิดเป็นไฟฉายเนี่ยก็จะเปิดเป็นไฟแฟลช แอล อี ดี ปกตินั่นเอง เราสามารถปรับเปิดปิดได้ตามที่เราต้องการเลยครับ และถ้าสังเกตขอบตัวเครื่องจะมีความเรืองแสงครับ เวลาใช้งานแฟลชตอนกลางคืนสวยงามมากๆ ภาพถ่ายจากกล้องหลังครั้งนี้เหมือนตัวกล้องชอบภาพแบบ indoor ครับ ถ่าย indoor แล้วดูโอเคใช้ได้เลยนะครับ เรื่องของ เอช ดี อาร์ นะครับ หรือการถ่ายย้อนแสงก็ทำได้ดีเสมอมา ผมว่านะ ถ้าเกิดว่าเราหาจังหวะแสงที่เหมาะสมหน่อยนะครับ ไม่จ้าไปไม่มืดไป ก็ได้รูปถ่ายที่สามารถใช้งานได้อัพขึ้นโซเชียลไม่อายใครครับ การอยากถ่ายวัตถุให้เป็นหน้าชัดหลังเบลอก็ทำได้ครับ ภาพพวกนี้เป็นซอฟต์แวร์จากตัวกล้องทำมาเลยนะครับ ผมไม่ได้มีการตกแต่งเพิ่มเติมใดๆ หรือจะเป็นที่แสงน้อยนะครับ ก็มีโหมดกลางคืนให้ใช้งานครับ ใช้งานได้ทั้งกล้องที่เป็นระยะปกติ ห้าสิบ ล้านพิกเซล และ Ultra Wide Angle แปด ล้านพิกเซลครับ ส่วนกล้องหน้า เอช ดี สามสิบสอง ล้านพิกเซลนะครับ เราจะได้ภาพประมาณนี้ ก็อยู่ที่คุณแล้วแหละว่าจะชอบไหมนะครับ นอกจากการทดสอบ drop test จาก 3PAT Review แล้ว vivo Y สองร้อย ห้า จี ยังผ่านการทดสอบสุดโหดต่างๆครับ ไม่ว่าจะเป็นการตก การกดปุ่มต่างๆ รวมถึงอุณหภูมินะครับ ทำให้ผมเชื่อมั่นได้เลยนะครับว่า vivo Y สองร้อย ห้า จี เนี่ยจะอยู่กับเราไปอีกหลายปีเลยนะครับสำหรับผู้สนใจ vivo Y สองร้อย ห้า จี สุดทนท้าชนทุกสเปคเป็นเจ้าของแล้ววันนี้ครับ กับราคาที่ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท และ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับ แตกต่างที่แรมรอม เป็นเจ้าของวันนี้ถึง สามสิบ พฤศจิกายน รับฟรี อี วี ไอ พี ประกันอายุการใช้งานแบตเตอรี่ โดยสามารถเปลี่ยนแบตเตอรี่ได้ฟรี หนึ่ง ครั้ง หากสุขภาพแบตต่ำกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ในระยะเวลา สี่ ปีแรก ดูรายละเอียดเพิ่มเติมการสั่งซื้อที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ ทั้งช่องทางออนไลน์ ออฟไลน์ vivo Brand Shop และร้านค้าที่ร่วมรายการทั่วประเทศเลยครับ
ต้องบอกว่าเป็นรุ่นหนึ่งที่ผมเชียร์เลยครับ ตัวเครื่องสวยงามแข็งแรงคงทนสเปคครบครันนะครับ และอายุการใช้งานที่ยาวนานครับ เจอคลิปหน้าของพัท 3PAT Review นะครับ วันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีครับ